Hello students อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในวันเสาร์เราเรียนชดเชยออนไลน์เนาะอ่าก็เป็นไงบ้างสบายดีกันไหมเอ่ย How are you อย่าลืมนะครับ How are you คุณเป็นยังไงบ้าง I'm good. I'm great. I'm so so. I'm bad อย่าลืมนะครับเนาะอ่าเป็นยังไงบ้างตอบคุณครูมาได้ในคอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยนะครับเนาะอ่าวันในวันนี้เราจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับอ่าเนื้อหาของตรงนี้นะครับเนาะพอดีของเรามันเนื้อหามันยากไปหน่อยคุณคุณครูก็เลยเอาของของน้องมาให้ดูนะครับเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของอวัยวะตรงนี้นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะเดี๋ยวดูของน้องมาก่อนเนาะอ่ะหนูจะเห็นว่าสองภาพแต่ละภาพเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเนาะอันนี้คำศัพท์นี้เราเรียนไปแล้ว eyes eyes แปลว่าดวงตานะครับเนาะเด็กคนนี้เป็นไงดวงตาเป็นยังไง ใหญ่นะครับเนาะอ่าใหญ่คำว่าใหญ่ก็คือคำว่า big big มีตัวอะไรบ้างมีตัว B I G big E Y E S ที่เติม S เพราะว่าตาตาสองข้างนะครับเนาะแต่ดวงตามีสองข้าง เหมือนตัวที่เราเรียนไปเลยตัว B ก็เป็นเสียงตัวใบไม้นะครับเนาะตัว I เป็นสระอีตัว G เป็นกอไก่นะครับเนาะก็เป็น big eyes big eyes ตาโตๆนะครับเนาะต่อไปทีนี้ปากปากเรามีปากอันเดียวนะครับเนาะก็จะเป็นใช้อะกับปากข้างเดียวนะครับปากปากอันเดียวนะครับเนาะ a small a small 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 มีตัวอะไรบ้างครับมีตัว S M A L L S M A L L หรือว่า S M A L L นะครับเนาะ mouth M O U T H M O U T H อ่า a small mouth ก็แปลว่าปาก mouth แปลว่าปากครับเนาะ small แปลว่าเล็ก a ก็คือหนึ่งนะครับเนาะอ่าปากเล็กๆหนึ่งปากเองครับเนาะทีนี้เรามาดูคนที่สามคนที่สามเป็นยังไงบ้างครับใบหูเนี่ยเขาเน้นตรงใบหูเห็นไหมใบหูใหญ่คำว่าใหญ่ก็คือคำว่า big นะครับเนาะส่วนคำว่าหูก็คือคำว่า ear หูสองข้างใช่ไหมครับ ears ears มีตัว e a r s หูสองข้างขึ้นไปนะครับเนาะคำว่าใหญ่ก็คือคำว่า big big อ่า big eyes ออกเสียงตามคุณครูนะครับ big eyes แปลว่าหูใบใหญ่ๆ นั่นเองครับเนาะต่อไปเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะผมเป็นไงผมสั้นอ่าผมหญิงผู้หญิงคนนี้ผมยาว ทีนี้คำว่าสั้นกับยาวเราใช้คำว่าอะไรนะส่วนคำว่าผมเราใช้คำว่า hair hair มีตัว H A I R hair แปลว่าผมนะครับเนาะส่วนว่าผมคำว่าสั้นเราใช้คำว่า short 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 ออกเสียงตามครูนะครับ short hair short hair hair แปลว่าผม short แปลว่าสั้นนะครับ short มีตัว S H O R T S H O R T นะครับ short ตัวนี้เป็นเสียงชอช้างแบบนะครับเนาะเสียงชอช้างยาวๆเนาะที่คุณครูสอนไป ต่อไปคำว่ายาวก็คือคำว่า long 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 hair long hair ผมยาวครับเนาะ long มีตัวอะไรบ้าง มีตัว L O N G L O N G long hair H E A R hair นะครับเนาะ นี่เดี๋ยวเราลองมาลองฟังนะครับเนาะว่าฝรั่งเนี่ยเขาพูดกันยังไงครับเรามาดูอของลองฟังเสียงแล้วกันครับเนาะ รูปที่หนึ่งลองอ่านตามเขาเนาะ อ่ะเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของการออกเสียงนะครับเนาะแล้วลองดูฟังวิฟังเสียงจากเจ้าของภาษานะครับเนาะ
Twenty-three.
นักเรียนก็ออกเสียงตามด้วยนะครับเนาะ
For, for Students Book. Activity three. Look, listen, and say.
เขาให้เรา look เนาะมองดูเมื่อกี้เรามองดูแล้ว listen ให้เราฟังนะครับเนาะ and say ให้เราพูดตามนะครับเนาะทีนี้เราดูไปแล้ว เราก็ต้องฟังก่อนแล้วเราค่อยพูดตามนะครับเนาะ
Number one. Big eyes.
A number one ก็คือเลขหนึ่งครับเนาะ big eyes ออกเสียงตามคุณครูนะครับ big eyes ตาโต
Number two. A small mouth.
Number two หมายเลขสอง a small mouth a a small mouth ปากเล็กๆ อันหนึ่งนะครับเนาะ
Number three.
Number three
Big ears.
big ears big ears หูใหญ่ๆสองข้างนะครับเนาะ
Number four.
Number four
Short hair.
short hair
Number
short hair ผมสั้นนะครับเนาะ Number five หมายเลขห้าเนาะ
five. Long hair.
Long hair long hair เดี๋ยวเราลองฟังอีกรอบแล้วเราลองพูดตามเลยนะครับเนาะเดี๋ยวคุณครูขอกอกอกลับก่อน
Listen and say.
ออกเสียงตามเลยครับ
Number one.
Number one
Big eyes.
big eyes
Number two.
Number two
A small mouth.
a small mouth
Number three.
Number three
Big ears.
big ears
Number four.
Number four.
Short hair.
Short hair.
Number five.
Number five.
Long hair.
Long hair. อ่ะทีนี้ก็จบไปแล้วในส่วนของการฟังนะครับเนาะทีนี้เรามาดูในแบบฝึกหัดของเราที่เราเคยทำไปนะครับเนาะอ่าทีนี้ตรงหน้าเนี่ยเขาให้เราฟังแล้วเราก็ให้เราวงนะครับเนาะอ่าเรามาดูอ่าคนแรกก่อนนะครับเนาะคนแรกเป็นยังไงเอ่ยคนแรกเป็นผู้หญิงผมสั้น คนที่สองเป็นผมยาว เดี๋ยวเราลองก่อนนะครับเนาะคนนี้ก็จะเป็น short hair long hair short hair ผมสั้น long hair นะครับเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังนะครับ ถ้าที่หนูฟังเป็น short hair หนูก็วงนะครับเนาะถ้าหนูฟังเป็น long hair หนูก็ฟังวงตรงนี้นะครับเนาะ
C D Script twenty-five for Workbook. Activity four. Look, listen, and circle. Number one. She has short hair.
อ่านี่ครูอ่านให้ฟังอีกครั้งครับ She has short hair. She has short hair. She แปลว่าหล่อนนะครับเนาะ has แปลว่ามีอ่า short hair hair แปลว่าผมเนาะ short แปลว่าอะไรเอ่ยเดี๋ยวให้ลองเดาเดี๋ยวค่อยเฉลยเนาะต่อไปเรามาดูรูปที่สองรูปที่สองผู้ชายผมอะไรเนี่ย ผมหยิกหยิกกับผมสั้นอ่ะเดี๋ยวลองฟังก่อนดีกว่าเนาะข้อที่สอง
Number two.
Number two หมายเลขสอง
He has a small nose.
He has a small nose. He has a small nose. Nose แปลว่าจมูกนะครับเนาะ small แปลว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมอ่าเดี๋ยวลองวงดูเนาะอ่า he แปลว่าเขาเนาะต่อไปหมายเลขสามลองฟังดูนะครับ
Number three.
Number three หมายเลข สาม
She has big eyes.
She has big eyes. She has big eye. เขามีดวงตาที่ big big อ่า big แปลว่าอะไรเอ่ยเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สี่
Number four. He has a small mouth.
He has a small mouth. He has a small mouth. อ่าเขามีอะไร mouth แปลว่าปาก small แปลว่าเลยแปลว่าเล็กนะครับเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของเฉลยนะครับ ข้อที่หนึ่งตอบข้อ A นะครับ She has a short hair ออกเสียงตามด้วยครับ She เขาผู้หญิง has มี Short สั้น hair ผมอ่าหล่อนมีผมสั้นครับเนาะ ต่อไปข้อนี้เขาพูดถึงจมูกนะครับเนาะผู้ผู้หญิงใช้ she ผู้ชายใช้ he นะครับเนาะ He has a small nose. He has a small nose. เขามีของผู้ชายเนาะมีจมูกเล็กอ่ะต่อไปข้อที่ สาม เขาพูดถึงตาเนาะผู้หญิงก็ต้องใช้ she. She has big eyes. She has big eye. หล่อนมีดวงตาโตๆอ่าสองตาเนาะต่อไปข้อที่ สี่ เขาพูดถึงปากเล็กปากใหญ่เนาะอ่ะก็เป็นข้อนี้นะครับเนาะ He has he เขาครับเนาะ has มี a small mouth a small mouth อ่าแปลว่าปากเล็กๆนะครับเนาะอันนี้ในแบบฝึกหัดของเรานะครับเนาะอ่าใครถูกหมดหรือเปล่าถูกหมดเราเก่งมากอ่าทีนี้ดูในส่วนของแบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือใบงานใบนี้ที่คุณครูถ่ายไปให้นะครับเนาะอ่าเขาให้เรา draw อ่าถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าไม่มีเราก็ขอให้ทุกคนเขียนลงในสมุดนะครับเนาะเขาให้เรา draw a monster face อ่าขอให้วาดรูปสัตว์ประหลาดนะครับเนาะที่หน้าตาตามข้างล่างครับ and color it แล้วก็ระบายมันมา then complete แล้วก็อ่า the sentences ก็ทำให้มันเหมือนประโยคข้างล่างครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำศัพท์ที่เราจะต้องใช้นะทุกคนจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่ามันมีตัวเลือกอยู่ สี่ ตัวนะครับเนาะแต่ข้อมันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อเลย แล้วแต่ใครจะใส่นะครับเนาะเรามาใส่ตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปวาดรูปนะครับเนาะเรามาดูในตัวเลือกในในในกรอบนะครับเนาะตัวแรกอ่านว่า long long L O N G ออกเสียงตามคุณครูนะครับ long แปลว่ายาวนะครับเนาะจดไปได้เลยนะครับเนาะ short short ตัวนี้แปลว่าสั้นนะครับเนาะ S S O R T big big แปลว่าใหญ่นะครับเนาะ small small แปลว่าเล็กนะครับเนาะมีตัว S M A L L นะครับเนาะทีนี้ในส่วนตรงนี้นะครับเนาะมันเขาทุกอันนี้เขาจะเขียนเนาะ it has it has it แปลว่ามันนะครับเนาะ has แปลว่ามี ผม hair ผมอ่ะหนูจะเอามีผมอะไรมีผมยาว ผมสั้น หนูก็ใส่นะครับ ผมยาวมีอยู่สองอย่างเนาะผมยาวกับผมสั้นเนาะตรงนี้ใครจะใส่ตรงตัวไหนก็ได้เนาะสองตัวนี้เนาะอ่าถ้าหนูใส่ he it has long hair มันมีผมยาว หนูก็วาด เดี๋ยวค่อยใส่เนาะอ่ะ it has อ่ะ a nose เนาะอ่ะเขามีจมูกหนึ่งจมูก เป็นจมูกเป็นไง จมูกที่ big หรือว่า small หนูก็มาใส่เนาะ แล้วแต่ไม่ทุกคนจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะถ้าหนูใส่ว่ามันมีจมูกใหญ่หนูก็วาดจมูกมันอันใหญ่ๆเนาะ ผมยาวๆอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราเลือก long hair เนาะ ถ้าเลือกผมสั้นก็วาดผมผมสั้นๆ เนาะ อ่ะ ต่อไป it has อ่ะ eyes มันมีตายังไงเนาะ มันมีตา big ใหญ่ ตา small เล็กเนาะ หนูก็ใส่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปวาด it has อ่ะ มันมี a mouth ปากหนึ่งข้าง ปากที่เป็นยังไง ปากที่ big ใหญ่ หรือว่า small เล็กก็วาดมาเนาะ ต่อไป it has ears มันมีหูสองข้างที่มันเป็นยังไง big หรือว่า small หนูก็ใส่มาอันนึงเนาะ เสร็จแล้วเราก็มารวมร่างกันเป็นภาพวาดเนาะ วาดตรงนี้อย่าลืมระบายสีมาให้สวยงามด้วยนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็จบไปเนาะสำหรับแบบฝึกหัดง่ายๆวันเสาร์สบายๆสำหรับชั้นป .สี่ นะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ Take care ไว้เจอกันคาบหน้านะครับ See you บ๊ายบาย เจอกันนะครับ บ๊ายบาย